วันนี้ก็กินข้าวกันเสร็จแล้วก็จะลาจากนะครับ ใครจะออกก่อนเพื่อนครับ พี่ธนันออกก่อนครับผม
มันประหยัดน้ำมัน
อ้าวพี่เคส
ฮะ
โอ้มะม่วงหนูไปกิน
โอ้มะม่วงโอ้ยขอบคุณครับมะม่วงลูกหมูสตอรี่นะครับผม
ไม่กลับใช่ไหมจะคุยกันต่อใช่ไหม
จะคุยกันต่อก็ได้นะครับผมยืนตากแดดครับผมค่ะ
ไปเลย
ลุง
อีกแล้วนะ อีกแล้วนะ
เดี๋ยวไม่เอาไปไปเลยน้องหมูไป
ไปแล้วครับ อันนี้พี่ธนันออกก่อน อันนี้รถเอาลุง เจ้า
ลูกหมูครับ
หนูมีโอกาส
ครับ
หาลุง
เจ้าซื้อน้ำมัดติ เจ้าซื้อน้ำอยู่วัดมัดติ
ไปส่งวัดครับ
อ๋อไปส่งวัด
ส่งวัด
วัดไหน
ว่าไงมาด้วยกัน อ้าวผมอยู่ไหนมาด้วยกันนะ
เฮ้ยไม่ได้มาด้วยกัน
เอาอะไร
นั่งคนละที่
ครับ อันนี้ก็บรรยากาศดำนาดำนา
กีโพออก
กี่โพออก สลบสลบสลบมานั่งกันต่อครับผม
ยังไม่ถึง8 นาที นี่ยังไม่ถึง8 นาที
ยังไม่ถึง8 นาทีครับ
เฮ้ยคืนนี้นอนกับชิดดีกว่า
อ๋อไม่เป็นไรครับผม
เฮ้ยกูจะนอน
ฮะ
นครนายกของมึงเหรอ
อ้าว
กูจะนอนพี่กูจะนอน กูจะนอนเป็นเพื่อนชิด
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ กลับก่อนได้ครับกลับก่อนนะผมนั่งเครื่องผมนั่งเครื่อง
ทำไมมึงไล่กูผิดปกติมึงไล่กูกลับ
เคลียร์กันเลย
ทำไมมันไล่ผมกลับผิดปกติ
อ๋อ
มันต้องมีอะไรที่ มึงซุกซ่อนอะไรไว้หรือเปล่า
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่ได้ซุกซ่อน แต่มีทั้งซุกทั้งซ่อน
<laughs> ดันติมา โอ้ยนี่ยังมี FC มาขอถ่ายรูปกับลุงนะครับผม
เฮ้ยจริงๆนะพี่นอนเป็นเพื่อนมึงนะ
ฮะ
กูไม่ได้กลับก็ได้นะพรุ่งนี้เขาเลื่อนให้ปากคำแล้ว
พี่ดำพี่ดำพี่เอ้ยพี่ดำไปไสนอกบ้านนี่ พี่เงียม
เลื่อนครับเลื่อน
นะเดี๋ยวผมถ่ายให้มา
เอ้า นั่งตั้งนานทำไมไม่มาถ่าย
พี่มันเต็มครับ
ถ่าย
ครับผม
ไหนอ่ะนี่เหรอ
นอนครับนอนครับกล้องเขาจะนอนอันนี้
เอ๊ะครับ ฮะ ไม่ได้ครับมันแน่นหมดเลยนะ ได้ได้
อ้าว
แหมว่ะ
หน้ากล้องนะ
ครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
แมนลุงพลอยู่ป่ะครับ อันนี้ก็แมนลุงพลอยู่ป่ะครับ
ใช่ลุงพล
อันนี้ช่องลูกหมูสตอรี่นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ชอบมาแย่ง FC ครับ
เดี๋ยวเผื่อเดี๋ยวจะไปป่วนให้จะไปป่วนให้
มาตบุญวัดธรรมจังการ
ครับผมยังมี FC นะครับ จะเดินทางกลับยังมี FC มาขอถ่ายรูปนะครับลุง ไปเอาขึ้นเมื่อเอาขึ้นเมื่อเอาขึ้นเมื่อ พี่ดำเอาขึ้นเมื่อนะเปิดประตูเปิดประตูเปิดประตู เออ <laughs> มันต้องได้คือผมมันต้องได้คือกันตัวไอ้กับน้อง
นี่ผมก็เปิดฮะ
เปิดประตูโอ้
เดี๋ยว เมื่อกี้ย้อนอะไรวะ20,000
หลังรถหลังรถ ไม่เป็นไร
บอกลุงทิพย์ไปละ
บ๊ายบายครับบ๊ายบาย ครับผมสวัสดีครับ ครับผม อย่าให้ใครแซงนะพี่ดำ
ไอ้กูนอนด้วยเอา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อะไร
เหงานะอยู่คนเดียวเหงา
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร พี่ธนันไปแล้วดาบก็ไปแล้วนะครับ เจ้านาย ครับผมอันนั้นก็รถลุงหมูครับผม อ่ะ เราก็ไปแล้วครับเราไปรอหน้าร้านนะครับ <laughs> ครับผมคลิปนี้ก็ครับผมสวัสดีครับ นั่นก็พี่อ้อมก็กลับแล้วนะครับผมไป สวัสดีครับ พี่ดาบผมนึกว่ากลับไปแล้ว เฮ้ยติดรถพี่ดาบไปด้วยดีกว่าไหม เอาไม่ไปครับ
ไปยังไงเอามันเนี่ย
อ๋อ ไม่เป็นไรครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงผมครับผม
ไม่ต้องห่วงผม
ครับผม ผมกลับได้ครับ ครับผม เดินทางปลอดภัยครับ
ครับพ่อกันที่พบก่อน
ครับผมโอเคครับ ครับ ครับผม เดี๋ยวมีคนมารับ <laughs> นี่รถพี่อ้อม รถดาบไปแล้วไปกันทีละคันสองคัน ลุงไปแล้ว <laughs> เอ้า ลุงกลับทางไหน ฮะ อ๋อ ผมเหรอ บ๊ายบายครับ อ๋อ ผมรอส่งทุกคนไปก่อนครับผม <laughs> ผมรอส่งทุกคนไปก่อนนะครับผม ไปทุกคนแหละบาทเนี่ย อันนี้รถพี่อ้อม รถลุง ลุงจิมมี่ รถ หมูอะไรนะ ลูกหมูสตอรี่นะครับผม ไปแล้ว ลุงพลไปแล้ว ลุงจิมมี่ตามตูด ลูกหมู ลุงจิมมี่
ว่าเราสุดท้ายแล้วนะ
ฮะ
เรารอส่งทุกคนหมดแล้วนะ
อ๋อ ผมรอส่งทุกคน ผมคนสุดท้ายครับ
ก็เอารถใส่กระเป๋าไว้ไม่ใช่เหรอเอาออกมาได้แล้ว
ยังเดี๋ยวก็เปิดกระเป๋าได้ก็วางตรงนี้ เดี๋ยวรถก็ขึ้นแล้วครับผม
พี่ช่วยเป่าลม
<laughs> ไปขับรถปลอดภัยครับสวัสดีครับ